นี่นะครับลูกค้าเลือกใช้เป็นโมเลลครับเป็นโมเลลแมกซิมนะครับนำเข้าจากอิสราเอลนะครับจะเป็นลำโพงแยกชิ้นคู่หน้าและคู่หลังด้วยนะครับนี่ฮะดูตูดแม่เหล็กนีครับหนาปึกเลยครับขนาด6.5นิ้วนะครับยังไม่พอนะครับควบคุมเสียงด้วย PXR e 500นะครับจากค่าย Alpine นะครับตัวนี้นะครับสามารถรองรับบลูทูธได้ด้วยนะครับยังไม่พอนะครับ อัลตราเบดครับแอคซอนครับขนาด8นิ้วครับลึกสุดใจครับแดมประตูของกาวซีโร่ครับเสียงที่สุดยอดขนาดไหนครับติดใจรอครับสัตคู่โอเคครับในส่วนของประตูหน้าขวานะครับโมเลลแม็กซิโมครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับพร้อมแดมนอกในครับของกาวซีโร่ครับโอเคครับสวยงามมากครับดูด้านซ้ายครับโมเลลแม็กซิโมครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวในส่วนด้านหลังครับโมเลลแม็กซิโมครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ แค่เป็นส่วนของฟุตบอลนะครับซับบ็อกแอคซอนครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับพีเอคีอารห้าร้อยเอาพายครับติดตั้งไว้ใต้เบาะซ้ายเรียบร้อยครับโอเคครับสวัสดีครับผมเก้าครับตอนนี้ผมอยู่ในฮาวาเฮยซิกันที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะเอาพายพีเอคีอารห้าร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับนะครับเราดูในเรื่องของ EQ นะครับนะครับ ปรับได้ถึงนะครับ31แบรนด์เลยครับท่านโยมครับนี่ครับให้รายละเอียดสูงสุดจริงครับต่อชันแนลเลยนะครับนี่ครับเหนื่อพอนะครับสามารถนะครับพรีเซตเมมได้นะครับทั้งหมดนะครับ3 4เมมเลยครับท่าน้ยมครับฟอร์สสเตทครับทีลูกค้าต้องการนะครับนักร้องร้องอยู่ตรงกลางกระจกนะครับนะครับแล้วก็สามารถนะครับปรับไทม์อะไลเมนต์ได้นะครับ อันนี้ออกนะครับก็คือจะเป็นระบบของโรงงานนะครับเนี่ยเชื่อมต่อบลูทูธนะครับเราก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธแล้วเล่นผ่านแท็บเล็ตได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาลองฟังเสียงครับสักคู่เดียวโบเร็ว,รวแม็กซิโบค,ครับ God, I see the way you shine. Take my head. Once long, long, you can't get totally up You know you stopped me dead as I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh. And I beg to see you dance just one more time. They say. Dance. Let me show you love. Oh, don't pretend. Stay on my side even when the world is giving in. Oh, don't don't you worry, I'll be there whenever. ครับไฟแนวครับเจียมต่อบูทชุดเอ้าภายครับ Una cintura chiquita, mata la cancha, tú fue afuera lo normal. Eh. Tú lo bates como la vena de obela. Hay muchas mujeres, pero tú ganas por vela. Enseñando mucho y todo por fuera. Tu diseñado no quiso gastar en la tela. Oh, oh mama, pero eres la fama. Estás conmigo y te va mañana. Cuando lo mueves todo me sana. Eres mi antídoto cuando tengo ganas. Oh, so cold oh. เคครับลูกค้าทั่วไ้นะครับสนใจงานติดตั้งระบบเสียงลำล้ำแบบนี้นะครับสามารถติดต่อผมได้นะครับก๊อฟนะครับ063-498-6168ขอขอบคุณสมาชิกฮาวาทุกท่านเลยนะครับแล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับก็ผมเหลี่ยงนะครับก็เจอโฆษณาของพี่ก๊อฟในกลุ่ม Line Family ก็เลยใช้มา6เดือนแล้ว เสียงไม่ได้เรื่องมากเลยสำหรับฮาวาวเฮดซิกก็เลยโทรหาพี่กอ๊อฟแล้วก็ปรึกษากันเราก็ให้แนวเสียงไปว่าเราชอบฟังอะไรพี่เขาก็แนะนำมาว่ามาใส่โมเลวดีไหมก็โมเลวไม่เคยรู้จักแต่ว่าก็รู้ว่าเป็นเครื่องบ้านา <_ an> ก็เลยอ่ะสนใจมาใส่แล้วก็ใส่โปรเซสเซอร์ด้วย r 5 0 0ของ Alpine แล้วก็มีใส่ตัวซับของ a x o n แล้วก็มีแดมประตูซึ่งพี่แทพี่พี่กอลฟแถมมาให้สี่แผ่นผมก็เลยจัดไปเลยครับชอบมากเสียงตรงกับที่อยากได้เพราะว่านุ่มอุ่นฟังแล้วหลับน่าจะฝันดีครับคืนนี้ขอบคุณพี่กอลฟมากครับ